แต่ถ้ามากเกินมันจะเกิดปัญหาเลย ปัญหาตรงที่ว่าทุกข์ เหตุของทุกข์ แล้ววิธีดับทุกข์ไม่มีมรรคทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ก็ไม่ปรากฏพระพุทธเจ้าท่านบอกมรรคมีองค์แปดคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้คือมรรคของพุทธเจ้า แต่ถ้ามรรคของโลกเนี่ย มันมรรคแบบว่าข่อยมักจังซี่ข่อยสิเอาจังซี่ มรรคเหมือนกัน แต่มรรคตัณหาเป็นมรรคง่ายมรรคโลภมรรคโกรธมรรคหลงมรรคหวงมรรคห่วงมรรคหามรรคอะไรมรรคอาวรณ์มรรควิตกมรรคกังวลมรรคอิจฉามรรคริษยา มรรคแข่งดี มรรคแข่งขันมรรคชิงดีชิงเด่นมรรคแข่งเลว อันนี้มรรคเหมือนกัน แต่เป็นมรรคในทางที่ตัณหาเป็นผู้กำกับการแสดงไม่ใช่ธรรมะ ที่เป็นมรรคเป็นผู้กำกับการแสดง เพราะฉะนั้นมนุษย์ที่อยู่ในโลกเนี่ย จะทำอะไรก็ตามมีอะไรก็ตามทีเถอะ ถ้ามันจะทำแบบไม่ทุกข์เนี่ย มันจะทำยังไงที่จะพ้นทุกข์ ทำแล้วไม่ต้องทุกข์ ทำแล้วไม่ต้องถูกตัณหาหลอกลวงให้เป็นทุกข์ แต่คราวนี้ถ้าตัณหามันทำให้เป็นทุกข์มันก็ต้องวิ่งไปข้างหน้า เหมือนกับเงาเราเวลาบ่ายเนี่ยเราวิ่งไปตามเงาเงาจะวิ่งหนีไปข้างหน้าไปแล้วมันก็วิ่งตามไปเรื่อย อันนี้คือทุกข์เหตุให้ทุกข์เกิด ก็คือต้องวิ่งตาม ตัณหา วิ่งไม่แล้ววิ่งไม่เสร็จวิ่งไม่หยุดวิ่งไม่หย่อนวิ่งไม่อะไรเนี่ย ตัณหามันก็พาวิ่งไปเรื่อยมันหยุดไม่ได้ ถ้าจะหยุดก็ง่ายนิดเดียว คือรูปที่ตัวที่กำหนดคือจิตที่จะวิ่งให้มันหยุดพอมันหยุด เงามันก็จะหยุดด้วย เงาก็คือตัณหาเงาก็คือความอยากเงาก็คือ อยากแข่ง อยากให้ว่าดี อยากให้เขาชม แล้วอยากเหนือใคร แต่ถ้าหยุด เงามันก็หยุดด้วย ถ้าวิ่งเงาก็วิ่งด้วย มนุษย์ไม่เข้าใจเรื่องนี้จึงทำให้เกิดทุกข์เพราะมันวิ่งไปเรื่อยแล้วก็จับเงาไปเรื่อยจับความสุขมันหลุดจับความสุขมันหลุดจับความสุขมันหลุดเอ๊ะได้เท่านี้จะพอเอ๊ะได้เท่านี้จะพอเอ๊ะมีเท่านี้จะพอเอ๊ะมีเท่านี้จะพอก็วิ่งไปเรื่อย แต่มันก็พอไม่ได้ เพราะเจ้าตัณหาเองน่ะ มันมีแต่ปากมันไม่มีก้นมันรั่ว ปากอ้าก้นรั่ว กินก็ไปขี้หมดมันยังไม่ขี้เลยออกเลยกินออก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 เลย อันนี้คือตัณหา คราวนี้ถ้าคนวิ่งตามมันหรือถูกมันใช้ให้วิ่งตามล่ะ จะทุกข์ ทุกข์ ทุกข์ตรงที่ว่าไม่รู้จะหยุดได้อย่างไร เพราะมันดันให้วิ่งไปเรื่อย แล้วถ้าถามว่ามันเหนื่อยไหมระหว่างวิ่งเหนื่อย แล้วจะทำไมไม่หยุด จักแล้ว จักจะหยุดยังไงถ้าหยุดก็กลัวคนอื่นเขาจะเกินเลยไป กลัวอื่นมันจะได้เกินเองมันจะมีเกินเองจะเหนือเอง ไอ้คนคนอื่นเขาก็ทำด้วยตัณหาเหมือนกันเขาก็ไม่ได้อะไรเอง ตัณหาต่างก็ลากจูงสัตว์วิ่งไป ไม่มีคนมีสติสักคนเดียวเลยที่บอกว่าเฮ้ยพอประมาณนะ ประมาณในการใช้ชีวิต อายุขนาดนี้ควรจะต้องหยุดเพื่อสั่งสมปัญญาบารมี ขนาดนั้นคือทรัพย์ในโลกเราก็หยุดบ้างถ้าจะวิ่งตามมันแล้วจบไม่เป็นนะ เขาจะจบชีวิตลงก่อนเสมอ เพราะตัณหาเนี่ยมันก็บอกมันไม่ต้องตามต้องเอาต้องเอาให้มากกว่าใครเหนือกว่าใครเลิศกว่าใครประเสริฐกว่าใครดีกว่าใครมีกว่าใครเอาให้มันทะลุฟ้าทะลุดินไปเลย แต่ก็ลืม ดูตัวอย่างพ่อแม่ปู่ย่าตายายคนร่ำคนรวยคนมีในบ้านเราตายหมด มีระดับประเทศก็ตายหมด ระดับประเทศก็ตั้งรัชกาลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9ตายหมด เขามียิ่งกว่าเราอีกตายหมด วิ่งหายิ่งกว่าเราอีกก็ตายหมด มากยิ่งกว่าเราอีกก็ตายหมดเศรษฐีขาบดีที่มีไปหมด เราก็ดู แล้วดูดิเขามีทุกอย่างตัณหาลากเขาวิ่งไป เขาหยุดไม่ได้ตัณหาก็ลากไปตายหมด ถ้าเราดูเฮ้ยต้องมีพอประมาณนะ หาความสุขให้ตัวเองบ้างมีแล้วก็ใช้ให้มีความสุข ทำแล้วก็ให้มีความสุข ทำที่มีความสุขจริงๆมันคือทำเบาๆทำไม่เอา ทำมีเอาพออยู่พอกินพอประมาณ ไม่เอาอวดใครไม่ทำอวดใครไม่อยากให้ใครว่าดี ถ้าทำก็คือทำอะไร หาอะไรล่ะ ถ้าเราถามว่าหาอะไรหาทำไมหาเพื่ออะไร ก็หาไม่เอากัน ยังว่าวานนี่อะไรหาอีนาง จะโดนมันมา นี่มาก็ไปแต่งงานเนี่ยเขาเอากัน เองก็ไปทำไมไปเสริญให้เขาเอากันนะ แล้วเกินกันนั่นเองไหมไม่เกินเอากันเสร็จแล้วเอาอะไรก็หาเงินมาให้เอากันเนี่ยลูกเองก็จะได้เอากันต่อไปอีก ดูเถอะดูเถอะดูเถอะ ดูมันเถอะ แล้วงานก็คืองานแค่นี้ งานแค่เอากัน ทำไมตัณหามันถึงทอเปลี่ยนแท้ แล้วก็เชียร์กันหมดบ้านหมดเมืองนะพระก็ยังไปเชียร์เขาชัยยันโตโพธิยาโอ้เลย ไปเชียร์เขาอีกพระก็ไปเชียร์ให้เขาชัยยันให้มันโตอีกนะดูอะดูอะดูอะ เพื่อเอากัน ตัณหาเนี่ยมันจะพาวิ่งไปแบบนี้ แล้วก็ไม่รู้ แล้วก็เข้าใจว่าอื่นใดนะ ที่จะคือตัณหาเนี่ยมันพาลากวิ่งไปเท่านั้นจุดมุ่งหมายสูงสุดเท่านั้น ได้มาก็เท่านั้นมีบ้านเพื่ออะไร ไม่เอากัน จัดงานแต่งงานเพื่ออะไรได้เอากันนะ ทำงานเสร็จแล้วมีข้าวมีน้ำเพื่ออะไรกินอยู่มารับนอนมีแรงแล้วเอากันว่า โอ้ เงินเดือนออกมาแล้วไปซื้อของที่ตลาดนัดมากินเสร็จแล้วมีแรงแล้วทำไมเอากันว่า ทำไมเป็นงั้นล่ะ เงินเดือนออกมาแล้วไปซื้ออยู่ซื้อกินเสื้อผ้านั่งรถดีๆนะไปเที่ยวไปมานี่มีแรงแล้วทำไงล่ะผัวเมียเอากันว่า ทำไมเป็นงั้นล่ะ ไล่ไปไล่มามีแค่นี้ แค่นี้นะนี่ แค่นี้เลยเอา ทำไมมันทรมานสัตว์โลกนี้อ่ะ จักเหลวโอ้ ดูแล้ว มีแค่นี้อ่ะนี่ที่งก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 วิ่งทำไรทำนาทำสวนทำงานทำงานเพื่อนี่แค่นี้นะนี่ ไม่มีแค่นี้นะนี่ หรือเห็นว่าตัณหานี่เอง เป็นเหตุให้ทุกข์เกิด วิ่งตามก็วิ่งตามตัณหานี่แหละสนองก็สนองตัณหานี่แหละมีก็มีเพื่อตัณหานี่แหละเอาได้แล้วไงมีลูกออกมาลูกออกมาเป็นอะไรลูกผลงานแห่งเอากัน เอา แล้วให้มันแต่งงานกันเหรอ มันทำอะไรแต่งงานน่ะเอากันอ้าวเรียกกัน เอาแล้วมันซื้อบ้านซื้อรถให้มันทำไมหรอมันจะได้ไปเอากันเอาอีเหลียว โอ้ ทำไมมีแค่นี้นะนี่ แค่นี้เลยเว้ย เช้าเกินกว่านี้มันจะได้ยังไง โอ้ อาจารย์เดินพิจารณาเดินก็ขำๆนะ มันวนๆนะนี่ แล้วมันไม่งึดอะไรเลย ไม่งึดทุกดอก ไม่เติม ไม่งึด เห็นไปไงก็สูไปดูเขาเอาวันนี้แล้วเขาเอาให้ดูบางคนอาจจะไปเลยถามตาแสนตาแสนไปแต่งงานไปแต่งงาน เขาเอาให้แกดูไหมล่ะ แล้วไปทำไมล่ะอยาก อาตมาไม่ไปหรอกเขาไปทำให้ดู แล้วก็ไปทำไม แค่จะเอาเงินก็ต้องเฮ้โหฮิวอันนี้โหฮิโหฮิว บ้าอันนี้ชึ่งชึ่ง แล้วตอนเขาเอากันให้แกดูไม่แต่เติม มันจะดม มิดมิด โอ้ยไม่ไปดอกแกไปทำให้ดู มีบ้านงามๆทางบ้านลูกมันกับบ้านเรือนหอมันเรือนหอมันทำไมนี่แต่เสริมมีไว้ทำไมเรือนหอมันเอา แต่นึงกับบ้านทำไม เอากันนี่พูดเบาๆเนาะเดี๋ยวใครได้ยินไม่แต่เสริมบอก โอ้ จริงๆวนไปวนมาวนมาวนไปนี่ทำบ้านเนี่ย ที่หัวละหมอนเห็นไหมหัวละหมอนตอนไหน อนุบาลหนึ่งเด็กน้อยวิ่งหัวละหมอนโอ้ยมุดออกมาเอากัน ว้ายเป็นตนาใส่อยู่ ไอ้กันไงนี่นี่ โอ้ยกูตายกูตายวะ เงาะหางอนเงาะหย่อนหย่องู อยู่ตำวังตำเขาตำทุ่ง ตำตลาด ก่อสร้างรัฐมนตรีหาเงินเพื่อมีเงินแล้วก็ได้ เพื่อถึง เป็นพระเจ้าแผ่นดินทำไมมีนั่นนี่นู่นไปเพื่อ ถึง แค่นี้นี่จะถึง ว่าไม่ไหวเลย ในเรื่องนี้ เลยปะไม่ไหวว่าจะถึง เหนื่อยนะ จัดอะไรก็เรื่องเดียวเลย ยุงก็เรื่องเดียวหมด หาเงินไปขายผักเพื่ออะไร มันกินไปแล้วทำอะไรนะ มีแห้ง ขายผักนี่นางไปส่งเสริมให้เขากินแล้ว โอ๊ย เขาทำไม่มีเลยไงถาม กินแล้วเดี๋ยวมีธรรมพิจารณาเกิดดับเกิดดับเป็นขี้เป็นเหี่ยวเป็นตดออกมาไหลไปไหลมาไหลออกไหลเข้าไหลออกไหลเข้าให้ดูอย่างนี้มันจะไม่เป็นธรรมควรหรอ เคยไม่ได้ไปดูเห็นไหลเข้าไหลออกไหลออกไหลเข้าที่เก่าเข้าปากออกตูดเข้าปากออกกดเข้าปากออกก้อยเข้าแก้มออกลุกกินเข้าไปออกมากินเข้าไปออกมาไม่ดูเบิ่งนี่เบิ่งนี่ยังไง ถ้าเห็นอย่างนี้ กูคิดว่าไปไหน หมุนอยู่แค่นี้นี่สูว่ะ แค่นี้ มันก็เลยเนี่ยนิโรธคือดับทุกข์คือดับอย่างเงี้ยเห็นมันที่เก่าออกที่เก่าเลยไม่งึดเลยไม่อัศจรรย์ โอ้ย หามาอยู่แค่นี้แหละมีขนาดไหนก็แค่นี้แหละ มีอะไรมีรถใหม่ทำไมที่ว่าเขามีรถใหม่รู้ไหมจะเติมเก็บรู้ไหมเขามีรถใหม่ทำไม ที่เขามีรถกันหัวไงเนี่ย เพื่อเสริม เขามีรถใหม่ปุ๊บก็ได้เสริมเอากัน เอามันภูมิใจดีได้นะเอากัน ไม่ทำไมก็ไปเอากันว่าโอ้ทำไมแต่งตัวใหม่ๆสวยๆงามๆแล้ว แต่งสวยแล้วดูดีเอากันโอ้มันเสริม แต่งเสริมสวยล่ะเหมือนเสริมทำไมล่ะ เสริมดีๆสวยๆกลับมาหอมหลุ่มผัวมองเอากันมา เสริมโอ้ เสริมตายเลยกูพิจนาแล้วเสริม อะไรอะไรก็มีแต่แค่นี้เนาะเสริม ไม่ไหวว่ะ เลยมาที่ห้า พอ ยะถาวาริวะหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุปโนสุขังภะลัง ไป ตามผัวไปอยู่